สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนู น้ำสมุนไพรดับกระหายคลายร้อน อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะ ซึ่งเมนูที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูน้ำเก๊กฮวย กับน้ำกระเจี๊ยบค่ะ จะบอกว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นตัวไซรัปเก๊กฮวย แล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบของเต็งหนึ่งค่ะ ชงง่ายประหยัดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาต้มเองให้ยุ่งยากเลยนะคะ รสชาติหอมหวานอร่อยแถมมีประโยชน์ด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการชงง่ายๆ แล้วก็ต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยค่ะ เราจะทำเป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเย็นนะคะ วันนี้จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ มีส่วนผสมแค่ไซรัปแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ วิธีทำก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ จะใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะ จะใส่น้ำเปล่าไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะเติมตัวไซรัปเก๊กฮวยแล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบนะคะ อย่างละ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ ก็ปรับลดเพิ่มในส่วนของตัวไซรัปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการคนผสมให้เข้ากันทั้งสองแก้วได้เลย พอเข้ากันดีแล้วก็ตักน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลย เทในส่วนของน้ำเก๊กฮวยแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบใส่ลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้น้ำเก๊กฮวยสีเหลืองสวยหอมหวาน แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบแดงฉ่ำเปรี้ยวหวานหอม อร่อยชื่นใจสดชื่นทั้งสองแก้วเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย ปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวไซรัปเก๊กฮวยแล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบของเต็งหนึ่งนะคะ ก็สามารถต่อยอดทำเมนูต่างๆได้อีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เราก็ยกตัวอย่างทำให้ดูสักประมาณ สองถึงสาม เมนูก็แล้วกันนะคะ ก็เมนูต่อไปเราจะทำเป็นเมนูเก๊กฮวยกาแฟแล้วก็กระเจี๊ยบกาแฟค่ะ จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกก็สกัดน้ำกาแฟเตรียมไว้เลยค่ะ อันนี้เราก็สกัดน้ำกาแฟเตรียมไว้แล้วนะคะ อยู่ที่แก้วละ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็นำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ที่จะใช้เสิร์ฟมาเลยนะคะ จะมาทำในส่วนของน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำเก๊กฮวยก่อนนะคะ อันดับแรกก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งจะใส่น้ำเปล่าไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยไซรัปเก๊กฮวยแล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบค่ะ จะใส่ไปที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลย เหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลย คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยค่ะ พอเติมเต็มแก้วแบบนี้แล้ว จากนั้นก็นำน้ำกาแฟที่เราสกัดเตรียมไว้นะคะ มาเทราดลงไปด้านบนแบบนี้ทั้งสองแก้วเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะสำหรับเมนูเก๊กฮวยกาแฟ แล้วก็กระเจี๊ยบกาแฟค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะกินกาแฟรสชาติง่ายๆนะคะ จะบอกว่าอร่อยหอมหวานเข้ากันมากๆเลยค่ะ ทั้งตัวเก๊กฮวยกาแฟ
แล้วก็
กระเจี๊ยบกาแฟค่ะ เขาก็จะมีความเปรี้ยวหวานหอม อร่อยเข้ากันกับน้ำกาแฟที่มีความหอมเข้มนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะสำหรับสองเมนูนี้ค่ะ และสำหรับเมนูต่อไปนะคะ จะทำเป็นชาเก๊กฮวยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้ก็อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ รสชาติอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เราจะทำเป็นชาเก๊กฮวยเป็นชาไทยนะคะ แล้วก็จะทำเป็นชากระเจี๊ยบค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็นชาเขียวนะคะสำหรับ ทำเป็นเมนูชากระเจี๊ยบค่ะ อันดับแรกก็สกัดน้ำชามาเลยค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลย จะใช้อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะจากนั้นก็นำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ที่จะใช้เสิร์ฟมาเลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำเก๊กฮวยแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนเหมือนเดิมค่ะ ก็จะใส่น้ำเปล่าไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยไซรัปเก๊กฮวย แล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปทั้งสองแก้วเลย แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้ว พอเติมเต็มแก้วแล้ว ต่อไปก็นำน้ำชาที่เราสกัดเตรียมไว้นะคะ มาเทราดลงไปด้านบนเลยค่ะ ทั้งชาไทยแล้วก็ชาเขียวเลย แก้วเก๊กฮวยนะคะ เราก็จะเทเป็นน้ำชาไทยลงไปค่ะ ส่วนแก้วกระเจี๊ยบนะคะ เราก็จะเทเป็นน้ำชาเขียวลงไปแบบนี้เลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองแก้วทั้งชาเก๊กฮวย แล้วก็ชาเขียวกระเจี๊ยบแล้วค่ะ จะบอกว่าสองเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวชาเก๊กฮวยเขาก็จะมีความหอมชา แล้วก็จะมีความหอมหวานของตัวเก๊กฮวยนะคะ ให้อารมณ์เรากินเหมือนชาดำเย็นเลยค่ะ แต่จะมีความหอมหวานของเก๊กฮวยคืออร่อยมากๆเลย ส่วนตัวชาเขียวกระเจี๊ยบนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เขาจะมีความเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็จะมีความหอมเข้มของตัวชาเขียว อร่อยเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะสองเมนูนี้อยากแนะนำเลยค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ ก็จะทำเป็นเมนูอัญชันเก๊กฮวยโซดา แล้วก็อัญชันกระเจี๊ยบโซดาค่ะ เมนูนี้ก็จะเพิ่มความซ่าของโซดาเข้ามาด้วยนะคะ วิธีทำก็ทำง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ อันดับแรกก็สกัดน้ำอัญชันเตรียมไว้เลยค่ะ จะใช้ สี่สิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำโซดาแทนน้ำเปล่าค่ะ นำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เป็นน้ำโซดาลงไปก่อน ซึ่งเราจะใส่น้ำโซดาไปที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยไซรัปเก๊กฮวยแล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบค่ะ จะใส่ไปที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลย คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วได้เลยค่ะ พอเติมเต็มแก้วแบบนี้แล้ว จากนั้นก็นำน้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทราดลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลย จะใช้แก้วละ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เขาก็จะยังไม่เต็มแก้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำน้ำโซดานะคะ มาเทใส่ลงไปให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูอัญชันเก๊กฮวยโซดา แล้วก็อัญชันกระเจี๊ยบโซดาค่ะ เมนูนี้นะคะ รสชาติก็จะไม่ได้มีรสชาติของอัญชันนะคะ จะเป็นรสชาติน้ำเก๊กฮวยแล้วก็รสชาติน้ำกระเจี๊ยบเลยค่ะ เพราะว่าตัวโซดาก็ไม่มีรสชาตินะคะ ตัวน้ำอัญชันก็ไม่มีรสชาติ แต่ว่าเขาจะมีความซ่าของโซดาเพิ่มเข้ามาค่ะ ใครที่ชอบอ่าน้ำเก๊กฮวยแบบซ่าๆหรือว่าน้ำกระเจี๊ยบแบบซ่าๆนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้ได้เลยค่ะ ก็จะอร่อยอีกแบบค่ะ ตัวนี้ก็จะให้แค่สีสันนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะก็เป็นเมนูที่เรานำมาแชร์แล้วก็นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูน้ำเก๊กฮวยแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบค่ะ ซึ่งทำได้ง่ายๆโดยใช้เป็นไซรัปเก๊กฮวย แล้วก็ไซรัปกระเจี๊ยบของเต็งหนึ่งนะคะ ชงง่ายประหยัดเวลารสชาติอร่อยหอมหวานไม่แพ้แบบที่เรานำมาต้มเองเลยนะคะแล้วก็ยังสามารถต่อยอดทำเมนูต่างๆได้อีกหลากหลายเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลองก็สามารถหามาลองกันได้เลยนะ สามารถทำตามเมนูที่เราแชร์ให้วันนี้ได้เลยค่ะ จะทำกินทำขายก็ดีนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนเป็นเมนูที่ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แถมยังอร่อยสดชื่นมากๆด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ